สวัสดีครับ เข้ามาถึงร้านอีกแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับสำหรับคูโบต้านะครับรุ่นนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าสภาพสวยนะครับสภาพสวยก็รถมีเก็บงานเก็บสีมาแล้วครับอ่ายางหลังก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าเครื่อง ดี เค ดี เนาะตัวนี้นะครับนี่สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ มาพร้อมกับผานพวนตาช้างนะครับ สลักหางยังแน่นอยู่นะครับ ใครสนใจก็ สามารถเดินทางมาดูรถได้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับใครสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับคันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ครับอ่าใครที่สนใจของถูกครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ รถมีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับใครสนใจสามารถมาดูรถได้นะครับ สวยๆเลยแผ่นหลังคาจะมีแตกมุมนิดหน่อยนะครับใบมีดเหลือเต็มนะครับ คันนี้มีท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ล อ่า โอเคนะครับสวยๆสามสิบหกแรงครับ ขอดูไมล์ชั่วโมงเบาะจะมีขาดหน่อย ชั่วโมง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงการทำงานครับ ประมาณนี้นะครับนะใครสนใจมาดูรถได้นะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ